เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายนะคะ สิบ วันก่อนการเลือกตั้ง นายกอบจสงขลาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ล่าสุดวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนะคะจากทางด้านของผู้สมัคร อย่างเช่นที่จังหวัดสงขลานายสุพิศพิทักษ์ธรรมก็ออกมามั่นใจนะคะว่าหลังจากมีการลงพื้นที่ไปพบปะกับประชาชนรวมถึงการเปิดเวทีปราศัยได้กระแสตอบรับดีอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งฝากไปถึงประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ที่จังหวัดสงขลานะคะบรรยากาศ สิบ วันสุดท้าย ซึ่งเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายในการหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่นหรือว่าอบจสงขลานะคะ ซึ่งสำหรับจังหวัดสงขลาเองมีผู้สมัครนายกอบจมากที่สุดในประเทศไทยถึง เก้า คนค่ะ โดยเพราะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความคึกคักนะคะ เนื่องจากว่า สาม ตัวเต็งขับเคี่ยวจัดเวทีปราศัยกันอย่างคึกคัก และก็มีผู้สมัครทีมอิสระก็รุกพื้นที่ลงให้ครบทั้ง สิบหก อำเภออย่างต่อเนื่อง ล่าสุดจากการสำรวจของนิด้าโพลนะคะ ปรากฏว่านายสุพิศพิทักษ์ธรรมผู้สมัครเบอร์ ห้า จากทีมสงขลาพลังใหม่ ก็ปรากฏว่ามาอันดับต้นๆเลยนะคะในการหาเสียงช่วงโค้งสุดท้าย โดยทางด้านนายสุพิศพิทักษ์ธรรมเปิดเผยค่ะว่าจากการเดินหาเสียงมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นับตั้งแต่วันรับสมัครจนถึงวันนี้ ได้พบปะประชาชนในทุกพื้นที่ทั้ง สิบหก อำเภอ และตอนนี้ก็ยิ่งต้องลงพื้นที่ให้มากที่สุด แล้วก็อยากเดินไปพบพี่น้องประชาชนให้ทุกพื้นที่ แม้บางตำบลจะไม่ได้พบ แต่ก็ส่งตัวแทนผู้สมัครอบจไปเป็นตัวแทนแล้ว และเพื่อปรากฏว่าก็รับการตอบรับเป็นอย่างดี นอกจากนี้บอกว่าอย่างที่ทราบว่าจากการสำรวจนิด้าโพลก็พบนะคะว่าผู้สมัครที่มีคะแนนนำสูงสุด ในขณะนี้ก็คือนายสุพิศพิทักษ์ธรรม แต่การเปลี่ยนกระแสเป็นคะแนนเสียงนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ นายสุพิศบอกค่ะว่าตอนนี้ก็มั่นใจนะคะว่าการที่ตัวเองเสียสละลาออกจากตำแหน่งอธิบดี เพื่อลงสมัครชิงเก้าอี้นายกอบจก็ต้องการจะมาสร้างบ้านเกิดเมืองสงขลา และเชื่อว่าประสบการณ์ที่ตัวเองมีมาตลอดชีวิตการรับราชการ จะทำให้ตัวเองมั่นใจในการบริหารจัดการงบประมาณที่มีอยู่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกมิติ พร้อมกันนี้นะคะก็ยังฝากไปถึงประชาชน พี่น้องชาวสงขลานะคะว่าช่วยกันออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้นะคะ ซึ่งจะถือเป็นวันชี้ชะตาว่าจังหวัดสงขลาใครจะเป็นผู้ที่คว้าชัยชนะในการเข้าไปทำหน้าที่นายกอบจสงขลาในปีนี้ค่ะ